หน้าฝนมาแล้ว ระวังน้ำกัดเท้ากันด้วยนะคะ นกฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับนกและก็ทีมงาน Fascino นะคะ โรคยอดฮิตนะคะในหน้าฝนเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นโรคน้ำกัดเท้านะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็มาด้วยอาการมีผื่นเป็นเม็ดๆนะคะบริเวณขอบเท้าหรือบางทีผื่นนั้นนะคะ ก็จะเป็นผื่นตุ่มใสๆนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะมาในรูปแบบของขุยๆลอกๆนะคะที่บริเวณเท้า หรืออาจรุนแรงถึงขั้นการมีหนองนะคะ หรือว่าเป็นผื่นผิวแฉะๆบริเวณเท้าของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถ้าใครมีอาการเหล่านี้นะคะ ในระยะเริ่มต้นเนี่ยนกแนะนำให้เริ่มจากการที่ทำความสะอาดเท้าของเรานะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งอยู่เสมอค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะคะ รวมไปถึงการเลือกรองเท้าที่ไม่ใช่รองเท้าปิดนะคะ แล้วก็ไม่ควรสวมถุงเท้าในช่วงของระยะเวลาการรักษาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะอาจจะใช้พวกครีมฆ่าเชื้อราขี้ผึ้งฆ่าเชื้อรานะคะ มาช่วยในการรักษาก็ได้ แต่ถ้าใครนะคะอาการรุนแรงมากนะคะ ไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ยแนะนำว่าปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะคะ ที่ร้านยาก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้ไปรับยาปฏิชีวนะนะคะ มาทานอย่างน้อย 2-4 สัปดาห์เพื่อรักษาอาการค่ะ